หล่อดีร้ายก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้วหล่อใจฉันยังน่าสาวที่พี่ไม่รักเอา ก็ขอที่อะไรนะดูได้ควงได้คู่ไม่เคินไม่กล้า ไม่เธอไม่คุ้มแล้วไปส่งที่ไหนทำไมไม่เจอมาแม่แสนคมกว่าใครผิวพรรณอ่อนใจถูกใจจะน่าเจอเสียดายทำไมเพิ่งเจอน่าจะเจอเธอกลางวันก็ดีจ้าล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 า หล่อดีร้ายก็ดีจะได้ไม่ดีที่เมียไม่แล้วโทษใจไงก็แซวที่พี่ไม่แล้วเอาอย่าเอาอย่าอย่าเคืองก็โทษสักคำไม่ไม่ยำมาคุณภรรยา ใจไม่ใช่โลจันละเมสิจะบ้านธรรมดา ของมีละเธอเป็นกะแดนแม้มีด่างดวงแต่ดีราคาของใครเราไม่เอาหรอกอาที่เลอเมียบอกมาจะพาไปว่าดวงลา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  ชื่อชื่อชื่อ เฮ้เฮ้เฮ้ ชื่อชื่อชื่อ หล่อดีร้ายก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีเมียแล้วโทษใจไงต้องแซวที่พี่ไม่แล้วเอาอย่าเอาอย่าอย่าคือก็โทษจะคำไม่ไม่ยำคุณภรรยา ใจแล้วไม่ใช่โลจันละไม่สิจะบ้านธรรมดาของมีแต่เธอเป็นกาแกนแม้มีด่างดวงแต่ดีราคาของใครเราไม่เอาหรอกอาที่เธอเมียบอกมาจะพาไปว่าดวงลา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  เลิกเมียบอกมานะจ๊ะ เชื่อ
คึกคักหนักๆสามชาติแต่งงานกันเถอะ
เฮ้ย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  เชื่อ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  จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในและโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบถ้าปากลักนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันนี้ จะให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอและเข้าใจฉันเลย และจ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น เอาหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นจะตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำให้รู้เธอเมื่ออยากเจอที่โทเอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอะไรยอมแม่ประจาน แต่ก่อนต้องรอการจะลันบ้านอยากแต่งงานกับเธอ เชื่อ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  เยอะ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  ปล่อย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 และจ้องตาก็แล้ว ไอ้ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวีแววว่ารักเปิดเผยอันนาตาก็เห็น อาหุ่นสักอะไรก็เห็นนะ ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำให้เราเธอเสมออยากเจอที่โทเอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอะไรยอมแม่ประจา แต่ก่อนก็ร้องทานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
ขอบคุณครับสนุกสนานด้วยกันนะหมดรอบเดี๋ยวให้เวลาสาวๆน้องๆนางรำกลับเข้ามาประจำที่ดื่มน้ำดื่มท่าซับเหงื่อเติมสวยกันสักแป๊บหนึ่งแฟนๆนักรำของเราก็อย่าลืมหาน้ำหาท่าเอาไว้ใกล้ๆเก้าอี้นะครับผมสูญเสียอาจจะชดเชยเหงื่อที่สูญเสียไปนะครับผมนะขอบคุณทีมงานของเดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้าแล้วก็พี่เอกออแกไนท์นะครับในการให้โอกาสพวกเราเดอะคอนเทนต์ได้มีส่วนร่วมในงานมหกรรมของทีมงานมาโดยตลอดนะครับฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับในส่วนของเดือนหน้ากรกฎาคมนะฮะมี มีงานให้ได้ติดตามไปค้าไปขายกันนะครับช่วยกันผลักดันหมุนเวียนเศรษฐกิจไปด้วยกันกับทีมงานของเดชาเดชาชาติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับเริ่มงานแรกก็ที่วัดสามร้อยยอดนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบสองกรกฎาคมนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นไปต่อเนื่องกันที่ หนองส้มเขาย้อยเพชรบุรีบ้านเรานะครับเริ่มที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับในส่วนของรายละเอียดพื้นที่จับจองได้ที่ทีมงานของเดชาโชติกรุ๊ปหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับในส่วนนี้ด้านบนเวทีเดี๋ยวเราต่อเนื่องกันนะครับสิทธิ์บัตรธรรมดากันอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เดี๋ยว อะไรเอ่ย อ๋ออ๋อขอคุยกับกรรมการยังครับ คุยกับต้องต้องขออนุญาตกรรมการก่อนครับเดี๋ยวผมขอให้ก็ได้ยืนตรงนั้นเดี๋ยวโอ้โหหยุดหยุดหยุด นักร้องนักร้องนักร้องหยุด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  กรรมการครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยมีนักร้องพิการมาขอโอกาสร้องได้บนเวทีอนุญาตไหม อนุญาตนะอ้าวเชิญครับแหมเราก็จะใจร้ายจะไล่ให้ไปขอกรรมการเองกว่าจะถึงพอดีกันแหละเอาขึ้นมาบนเวทีในช่วงนี้ ก่อนที่จะกลับขึ้นมาสนุกกันในรอบของปัทมดาในรอบหน้าเดี๋ยวให้เวลานักร้องพิการนะครับร้องเพลงให้พวกเราได้ฟังกันสักหนึ่งเพลงส่วนใครจะร่วมมีน้ำใจร่วมทำบุญให้กับนักร้องก็ใช้ช่วงเวลาหนึ่งเพลงนี้นะฮะ
ได้ไปเมื่อกี้นี่ถ่ายให้น้องไปสองคน นู่น นู่น
สายไมโครโฟนอาจจะไปได้ไม่ไกล อาคลื่นนะคลื่นนะอาคลื่นคลื่นนะครับเดี๋ยวนักร้องยืนตรงนี้เดี๋ยวน้องๆนักรำเป็นตัวแทนนักร้องสักคนหนึ่งนะครับมารอรับมาลัยน้ำใจให้นักร้องสักนิดหนึ่งด้านหน้าบันไดตรงนู้นนะเพราะว่าไปไม่ถึงสายไมโครโฟนไปไม่ถึงนะครับเพลงคลื่นนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณไปทางท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางทีมงานเดอะคอนเทนต์ด้วยค่ะ ที่เปิดโอกาสให้นักร้องพิการตัวนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ที่ทุ่มนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเล่นเขาเล่น